แรกใช่ไหม professional แบบแรกวะ
อืม
Signature ด่านเออ
เออ
ก็จะ signature เนี่ยฟิล์มมึงเยอะปลดล็อกไฟฉายเนี่ยไฟฉายโง่ๆดูดิ
รอตอนผีล่า
ไอ้ที่ขโมยนี่มา
มึงก็เอามาเองไอ้เหี้ย
ก็เอามาแล้วไงของมึงมัน เจ้าของห้องอ่ะมันค้างอยู่อันนึงอ่ะ
ไม่ได้เกินแล้ว
เขาเข้ากันแล้ววะไวเกิน Are you here?
เอฟ
อายุมี
Yes ด้วย
Here
กูได้ยินเสียงคีย์บอร์ดดึงตึบตึบตึบเลยอ่ะ
ยิงปืนยิงปืนดังจิ้วจิ้วจิ้ว
เออเดี๋ยวดังปิ้วปิ้วปิ้ว
ตรงนี้ปะ
ห้องไหนจ้า
อุ้ยห้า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 เลยห้าเลย
โอ้ตรงไหนตรงไหน
ห้องนี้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  Give us a sign.
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ Turn off the light
Give us a sign. Are you here?
ไม่มีกดออกนะ
Where are you?
เดี๋ยวห้องไหนวะ
ห้องแรกเลยเสือห้องแรก
ได้
เอ้ยทำไมไฟม่วงกู
นี่ไฟพวกนี้
ห้องนี้ครับ
ไปหากะโหลกกัน
อ๋อบั๊กเหรอ ถ้าเราถืออะ
ถ้าเราถือมันก็จะเห็นถ้าเราไม่ถือมันก็
แล้วถ้าเราถืออะ
นึงนะขอเปิดเสียงก่อน
เฮ้ย อะไรอะ ไฟม่วงเชื่อมจิตกันเหรอ
ลองถือดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
มะม่วง
ไฟม่วงเชื่อมจิตเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนกูหยิบของพร้อมกับเสียแล้วมันบั๊กอะ
เออ
เหรอ
จริงๆมันมีแท่งไฟแค่เดียวอะดูดิ โคตรเท่
เออ
โอ้
ว่าหากะโหลกไม่เจอ
Are you here? Are you here?
โอ้โอ้โอ้
อยู่นี่หรือเปล่า
มันย้ายห้องเปล่า
อยู่ที่ไหน
อะไร
คุณจะไปละหมาดคุณจะไปที่ไหน
เสียใจ
ฉันจะไปละหมาด
Are you here?
ปรึมปรึม
หนึ่ง
You come from
Can you talk?
Thailand?
ทำไมไม่มีใครฟัง
I come from Thailand
โอ้ยตอบ
อุ้ยตอบ
Spirit Box
สปีดบอกกับอีเมผ้า
ห้องนี้แหละห้องแรกแหละห้องแรกแหละ
สปีด
ไม่มีกดออบอ่ะ
ปีดบอกกับอีเมผ้า
อันนึง กูแอบด้วยกูแอบด้วยกูแอบด้วย
มิสวินมิสวิน
Show yourself.
มันยังไม่ออกเลย
ทำไมมันล่ายาว
ไฟเรายังไม่กระพริบเลยนะ
มันล่ายาวเลยนะเมื่อกี้มันล่ายาวมาก
ลายยาวมากว่ะ
ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้ใครๆกับหมาล่าไป
มี writing เอา writing มายัง
Show yourself.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนไหนที่ไหน
ต้องเขียนหนาวแล้วก็อะไรนะ เขียนหนาว dot
เอาดอทมาดิ มึงเอาที่เช็คอุณหภูมิ
เหยียบเหยียบเหยี ยบเหยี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 ยบตาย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 
จริง
อุ้ยมันปิดไฟ
ตายตาย
โอ้โอ้ชิตโอ้ชิต
เปิดดิเปิดดิเออ
แม่ปะวะไม่มีแม่นี่วะ เอามาอุณหภูมิไป
มันเหยียบแล้วมัน
เออดูอยู่เนี่ย
แอบหลังกล่องอะรอดอยู่ งั้นมุก
อันนี้อะไรเนี่ย
ฝากดูดอทด้วยนะอ่ะ
น่ากลัวจังเลย
วิเสียงเด็กอีดอก กล้องมันเป็นกล้องเวอร์ชั่นแบบ20 ปีที่แล้วอ่ะมันถือว่าเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ไหมวะ
มึงเอานี้ไหมใช่
เอาไปไว้ฟิล์มเลย โอ้มึงอย่าปิดดี เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไม่ทันทำไง มันขยับของ
เอาทูบดิทูบ
เมื่อกี้ เฮ้ยไม่ได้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 เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยน่ากลัว
อะไรวะ
มึงกูปิดกล้องหรือยังวะ
ปิดแล้วมั้ง
มันล่ายาวมันล่ายาวมันล่ายาวมาก
เออเห็นอยู่ ได้ยินเสียงอยู่
เธอจะไปที่ไหน
ยังจะร้องเพลงนี่
ฉันจะไป
ไปแล้ว
กลัว
หัวเราะอีกแล้ว
ไปแล้ว
ฉันจะไปมา
กูฟังเสียงตีนผีไม่ออกไอ้เหี้ยเสียร้องเพลงไม่ได้ยินเลยเลย
อืม
เออขอโทษเลย
ไม่เป็นไร
อุ้ยเกิด
ครับ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เนี่ย
<laughs> ถ่ายด้วย
ผมเป็นคนไปวางครับผมควรวางนะ
สมาคมคนถ่ายรูปว่ะ
เปิดไฟในห้องดิ
เกิดไหมที่ผมจะผมแทงให้ครับผมแทงให้
อืม
อุ้ยมันเปิดน้ำ
เอาตัวตายตัวแทนนะ
ไม่ตายหรอก <coughs>
อืมสงกรานต์ไง
เดี๋ยวมันเกิดยัดนะเสีย
นี่ เฮ้ยสมุทรสันสมุทรสัน
ไหน
อืม
สมุทรสันสมุทรสัน
ตั้งสมุดใหม่ได้ไหมสมุดมันพับอยู่อะ
มันจมอ่ะ
เอาดิ
มันปิดอยู่อะ
มันสั่นมันสั่นสมุดมันสั่น
Can you write? Can you write?
เออมันเกิดยัดนะ
อุ๊ย
ไม่ไรแต่จะ
เดี๋ยวยัดนะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ล่าแล้ว
อืม
ถ่ายด้วย
เปิดไฟในห้องให้หน่อย
ลักกี้ไม่ได้ปิด
ฟิล์ม ไม่หันละ
ฉันไป
โอ๊กเล็งที่ประตูนะ
มันลาแล้วมันลาแล้วมันลาแล้ว
เล็ง
อุ้ย
มันลาแล้ว
ที่ประตู
ข่วยลืมปิดไอ้สัตว์กูลืมปิดบนหัว
อ้าว ตายเหรอ
ดิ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 
อืมตาย
ว่าไง
อ้าว
ไอ้เหี้ย2,000
น่ากลัวเลยพี่
กูลืมปิดบนหัวเดินช้าเหี้ยเดินช้า
อยู่
ทวินมันต้องเป็นผีวิ่งไวไหมเอ้ยโอเคโอเคเออดีเลยกูจะได้ดู
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
คานว่ะรอบนี้ วิเปิดตู้เรียบร้อย
กูตาย
เสียสองคนละห้องมาดิ
เดิน เดินไวขึ้น ค่า sanity กูเท่าไหร่ค่า
ดูยังดูยัง
ไม่ได้ดูไม่ได้ แม่งกูจะให้ดูสักค่า sanity ละคีมกี่หน่อย EMF เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้
EMF
ห้า
5อยู่แล้วไง
EMF 5 EMF 5
เรามี EMF 5กับ Spirit Box ไง
แล้วก็มี freezing มันก็ตอบ The Twins นี่ไปจบ
แล้วก็มีเหยียบใช่
อ่ะ freezing เหรอ
ก็กูบอกแล้วว่า freezing เออกูบอกตั้งนาน
เออโอเคจบมันไปแล้วกูไปอยู่ทำหัวควยแล้วะเนี่ย
ใครร้องพูดไป
มิสเตอร์บีครับ
Mr. B6000, oh, oh, Mr. B6000, oh, oh. Mr. B6000, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think he's here to stay. His thumbnails were made in paint, but if you ask me, I think they're kinda quaint. Mr. B6000, oh, oh, Mr. B6000, oh, oh.